อ๋อ ดูสิ ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้โห ได้ของฝากมาเนี่ย ชอบใหญ่เลยอ้วนนะอ๋อ นี่เอายังไม่หยุดเลยครับ ยังไม่หยุดเลยครับ โอ้โห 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 อือหือ ตั้งใจมากเลยครับโอ้โหตั้งใจมากครับ โอ้โห ของชอบครับเนี่ย เออ ดูดู ไม่มีความสุขได้ไง เดี๋ยวกินเสร็จมันก็นอน กินเสร็จพี่โป้ก็นอนใช่ไหม ดูดูดูโอ้ยเด็กกำลังฟิน อืมเด็กกำลังฟิน เด็กกำลังฟิน เด็กกำลังฟิน เด็กกำลังฟินอ่ะขอหน่อย ขอหน่อยอ้วน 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 โอ้โห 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 อย่านะ อย่านะ อย่าแกล้งหนูนะ